ไปบ่มาไปนั่งตรงนั้นน่ะ นั่งกลาง
โอ้ขวดเดียว
นี้ทางเข้าทางเข้านะคะ เป็นทางทำด้วยไม้สะพานเล็กๆทำด้วยไม้ ทางเดินนะคะ ทำด้วยไม้ สะพานไม้เล็กๆนะคะ นะก็จะมีต้นโกงกางอยู่สองข้างทาง ค่ะ ต้นโกงกางจะมีรากจำนวนมาก ยึดหน้าดินป้องกันการพังทลายนะคะ จากน้ำทะเลจากคลื่น ทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย ต้นไม้ก็จะ คลึ้มปกคลุมนะคะ อากาศก็จะเย็นสบาย
อ๋อจริงแสดงว่าไอ้ที่นี่คือ หมากมันโลนลงเลย อ้าว
ป่าโกงกางนะคะ
เป็นตะออนซ่อนเลยฮะนี่ เป็นจังซี่ติ
นอกจากจะป้องกันการพังทลายของหน้าดินแล้วยังเป็นที่อยู่ของ สัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของคนเราไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะ เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำตางๆ
ขึ้นเรีย่นดีแบบนี้ไหม นี่ไหมเออโอเค
ป่าโกงกางดูรากโกงกางนะคะ
ขึ้นไปก็จะมานี่จะ
ที่ ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ
อุ้ยแล้วขึ้นมันกลางออกจาก
จังหวัดจันทบุรีดูรากโกงกาง ป่าโกงกางนี่ปลูกเพื่อยึดหน้าดินแถบชายฝั่งทะเลนะคะ เพราะว่ามันมีรากเยอะรากจำนวนมากเลย ช่วยยึด หน้าดินไม่ให้พังทลายนะคะ ป่าโกงกาง โกงกางใบใหญ่เดี๋ยวซื้อเพิ่น โกงกางใบใหญ่ โกงกางใบใหญ่นะคะ ดูรากโกงกาง รากจำนวนมากนะคะ น้ำท่วมน้ำท่วมก็จะไม่ตายนะคะ เพราะว่ารากมันมันอยู่ข้างบน เอา
รากมันจะกลาง เต็มไปหมด ชัดเลย นี่เห็นชัดเลยรากของต้นโกงกาง
สวยจริงๆ
ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง
อ่าธรรมชาติสวยจริงๆ
ในกล้องอาจจะดูไม่หมดนะคะ ต้องมาดูเอง ไม่เคยเห็น
อ่ายาวๆนี่มันสิโหลดได้บ่เนาะ
นะ ยายมันยาวหลาย
บอกกันหน่อยๆแล้วแต่ว่าเสียมาต่อกันแล้วมันสิยาว
เออ คันเกินสามจะโหลดยาก
ต้นละ น้ำท่วมก็สิบ่สะทกสะท้านพุ่นละ